ลัคนาราศีธนูนะครับ ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านี้ 14 ถึง 20 มีนาคม เป็นสัปดาห์ที่ชาวลัคนาราศีธนูนะครับดาวศุกร์ ดาวอังคาร ดาวเสาร์ยังคงอยู่ในเรือนกดุมภะคือเรือนการเงิน นะครับดาวพฤหัสไปโยกหน้านะครับแล้วก็ดาวอาทิตย์ก็ได้ย้ายราศีไปอยู่ในเรือนพันธุ นะ ซึ่งจะหมายถึง ครอบครัวยวดยานพาหนะญาติพี่น้องต่างๆไปอยู่กับดาวพุธ ที่เกริ่นขึ้นมาทั้งหมดตรงนี้จะบอกว่าในสัปดาห์หน้านี้งานชาวลัคนาราศีธนูยังเยอะยังแยะเหมือนเดิม โดยเฉพาะจากช่วงวันพุธไปพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ไอ้4วันที่ผมเอ่ยถึงตรงนี้ล้วนแล้วแต่มีงานมีสิ่งที่จะต้อง รับผิดชอบนะครับแล้วก็มีโอกาสจะได้เริ่ม นะครับ กิจการใหม่ๆหรือแม้แต่อะไรที่เป็น สิ่งที่เราคิดไว้แล้วอยากจะทำและยังไม่ได้ทำอาจจะเป็นการต่อยอดจากงานเดิมก็ได้ก็มีโอกาสที่จะ ทำสำเร็จเป็นที่น่าพึงพอใจ นะครับ วันจันทร์นะครับเป็นวันที่โชคดีมีโอกาสจะ เดินทางสั้นๆหรือมีมิตรภาพที่ดีๆใหม่ๆเข้ามาสำหรับชาวลัคนาราศีธนู วันอังคารนะครับเป็นวันที่แฮปปี้โชคดีวันนี้อาจจะได้ กินของอร่อยอร่อยหรือ อาจจะมีเรื่องรักๆเรื่องกุ๊กกิ๊กหัวใจเข้ามาก็ได้ในวันอังคาร วันพุธวันพฤหัสวันศุกร์ นะครับเอานับง่ายๆดีกว่าพุธพฤหัสศุกร์เสาร์4วันนี้การงานจะดีมีสิ่งที่ทำให้คุณเองนั้น นะครับได้ทำอะไรใหม่ๆแล้วก็จะนำไปสู่ความสำเร็จที่ดีวันอาทิตย์ก็แฮปปี้ชิลๆสบายใจนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกนะครับกับ นะครับชาวลัคนาราศีธนูนะการเงินการทองยังมีใช้ตลอดเลยรายได้ดีแต่รายจ่ายก็เยอะ จ่ายตรงนู้นตรงนี้นะครับแต่ยังโชคดีที่คุณจะหาเงินได้เยอะสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนั้นการเงินก็จะคล่องตัวทั้งสัปดาห์ ส่วนในเรื่องความรักนะครับดาวเจ้าเรือนความรักคู่ครองคือดาวพุธไปอยู่กับดาวอาทิตย์ นะครับไปอยู่ในเรือนของดาวพฤหัสแล้วก็ดาวพฤหัสขยับนะครับดาวพฤหัสอยู่ของมันอยู่แล้วอยู่ในตำแหน่งที่เขาเรียกว่าโยกหน้า ชาวลัคนาธนูมีโอกาสจะมีมิตรภาพใหม่ๆมิตรภาพที่ดีเกิดขึ้น นะครับ แต่สัมพันธภาพนั้นมันก็ค่อยๆไปดำเนินไปนะทีนี้ดาวศุกร์ไปอยู่กับอังคารเนี่ยต้องบอกว่าไอ้ธนูเองก็มีเสน่ห์ทางเพศไม่น้อยเหมือนกัน นะช่วงนี้อารมณ์ทางเพศก็ค่อนข้างจะมากหน่อยสำหรับชาวลัคนาราศีธนู สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย กับบริการพิเศษ สักเส้นลายมือเศรษฐี สักลายมือหนุนดวงเสริมดวง เพื่อให้คุณเฮงให้คุณปัง ออกแบบการสักเส้นลายมือทั้งหมดโดยซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line ID Master Ming 6666 สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล